สวัสดีครับผมลองไปไทยคณะทางานไซเบอร์วัคซีนสํานักงานตำรวจแห่งชาติครับเคยเป็นไหมครับนั่งเล่น t ิ k ิตอลเล่นเฟซอยู่ดีก็มีโฆษณาเพจตํารวจเด้งขึ้นมานะครับว่าถ้าคุณต้องการได้รับเงินคืนแจ้งเลยคลิกเลยมิจฉาชีพกําลังเข้าถึงตัวคุณด้วยการปอม็นเพจตารวจครับมิจฉาชีพทําอย่างไรครับมิจฉาชีพก็ต้องการที่จะซื้อโฆษณาของพวกแพลตฟอร์มเหล่านี้พอเขาซื้อเสร็จ เขาก็โปรยนะครับโดยนํารูปตํารวจรูปหน่วยงานต่างๆมาหลอกคุณว่าเขาคือนหน่วยงานจริงๆเพื่อให้คุณทักไปแล้วก็ให้คุณหลงเชื่อสุดท้ายเขาก็ใช้คนโอนเงินไปทําภารกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทําเอาเงินคืนการจ้างทนายการยิงระบบเพื่อให้คุณได้เงินคืนกลับมาอย่าเชื่อนะครับใครที่กําลังตกเป็นเหยื่อใครที่เคยโดนมิจฉาชีพหลอกเรื่องอื่นไปแล้วอยากจะเอาเงินคืนนะครับตอนนี้ทําได้ทางเดียวเท่านั้นคือโทรเข้า1นึ่นนะครับเพื่ออายัดเงินแล้วไปที่ ที่สายที่ตำรวจ เพื่อไปติดตามดําเนินคดีแล้วก็ติดตามเอาเงินคืนมาให้ได้นะครับทำได้แค่สอช่องทางคือโทร1 4 1หรือโทรสายด่วนธนาคารรวมถึงต้องไปที่สถานีตํารวจเท่านั้นไม่มีการแจ้งผ่านเพจนะครับไม่มีการแจ้งผ่านไลน์ไม่มีเจ้าที่ตํารวจที่จะมาช่วยคุณผ่านระบบแล้วจะบอกว่าเ,าเดี๋ยวผมจะช่วยให้ติดต่อธนาให้นะเดี๋ยวผมจะช่วยไปยิงระบบมันไปทําลายระบบมันเพื่อเอาเงินคุณคืนมาไม่มีนะครับอันนี้รีบแชร์กันนะครับตอนนี้เหยื่อตกเป็นเหยื่อเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพจของตํารวจ ที่ถูกปลอมเพจนะครับถูกหลอกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปของท่านรักษาการผู้ช่วยการตำรวจชาตินะครับท่านพลตรีกิติรัตนเพชรนะครับท่านก็โดนนารูปไปใช้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเพจเนี่ยเราปิดไปละแล้วก็เปิดใหม่นะครับถามว่าตํารวจเนี่ยมีหลายเพจนะครับพี่เต่าก็โดนนะครับโดนโดนกันหลายเพจเลยครับมีตํารวจหลายหน่วยงานที่โดนนะครับเนี่ยผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับถามว่าทําไมตํารวจไม่ปิดเพจเหล่านี้เราปิดทุกวันครับ เราปิดวันนี้พรุ่งนี้คนร้ายเปิดเราก็ปิดอีกตอนนี้เรากําลังสู้กับเขาแบบนี้อยู่แต่ประชาชนที่ไม่รู้นะครับเนื่องจากไม่ได้รับข่าวสารก็จะถูกตกเป็นเหยื่อคนร้ายโดยที่กว่าจะมาเห็นคลิปนี้ก็สายไปแล้วดังนั้นฝากทุกคนนะครับช่วยกันประสามพันช่วยกันช่วยเตือนช่วยกันบอกนะครับว่าถ้าเจอเพจตํารวจที่มันเด้งขึ้นมาในระหว่างที่กําลังนั่งเล่นดูวิดีโอดูอะไรต่างๆเพจเหล่านี้เป็นเพจปลอมแน่นอนเพราะหน่วยงานของรัฐจะไม่ซื้อสปอนเซอร์นะครับ ปัจจุบันเราไม่มีนโยบายซื้อสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นมันจะไม่ขั้นโฆษณาระหว่างที่คุณดูแน่นอนครับช่วยกันดูนะครับเพจเหล่านี้นะครับ รูปทานรักษาการรูปตำรวจต่างๆรูปหน่วยงานต่างๆนะครับเป็นเพจปลอมแน่นอนอย่าไปหลงเชื่อถ้าต้องการแจ้งความ1 4 4 1หรือไปที่สถานีตำรวจเท่านั้นนะครับหวังว่าทุกท่านจะปลอดภัยแล้วก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อคลิปนี้ให้มากที่สุดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยเพื่อให้สังคมไทยได้ปลอดภัยจากคนเหล่านี้นะครับทางตำรวจก็จะพยายามติดตามจับกลุมรวมไปถึงการไล่ปิดเว็บไซต์เหล่านี้ให้ทุกท่านปลอดภัยมากขึ้นอย่างแน่นอนครับสาหรับวันนี้สวัสดีครับ